ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ เรื่องเบาหวานนี่เอ่อเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะผลกระทบที่ตามมาอย่างเรื่องหัวใจกับหลอดเลือดเนี่ยครับ หนักเลย วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ จากงานวิจัย มาเจาะลึกเรื่องสารตัวหนึ่งคือโคเอนไซม์ คิว เท็น หรือ CoQ เท็น ครับ
ค่ะ สารตัวนี้จริง ๆ ร่างกายเราสร้างเองได้นะคะ แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้น หรืออย่างในคนเป็นเบาหวานเนี่ย ระดับมันอาจจะลดลง ซึ่ง CoQ สิบ เนี่ยเอ่อมันสำคัญมากเรื่องการให้พลังงานเซลล์ แล้วก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่แบบสำคัญเลย
ครับ อนุมูลอิสระภาวะเครียดออกซิเดชันที่พูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานนี่ มันคือตัวร้ายหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ภาวะนี้คือเหมือนอืมมีของเสียในเซลล์เยอะเกินไปค่ะ ที่เรียกว่า อาร์ โอ เอส พวกนี้มันไปทำลายเซลล์ทำลายหลอดเลือดได้
เหมือนสนิมเกาะตามท่อเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เห็นภาพชัดเลย ซึ่ง CoQ สิบ เนี่ย จุดเด่นคือมันช่วยลดเจ้า อาร์ โอ เอส นี่ได้โดยตรงเลย
อ๋อ คือช่วยกำจัดสนิมว่างั้นเถอะฮะ แล้วมีกลไกอื่นอีกไหมครับ นอกจากลดอนุมูลอิสระตรง
มีค่ะ นอกจากช่วยตรงๆแล้วมันยังไปเอ่อกระตุ้นระบบป้องกันตัวเองของเซลล์ด้วยค่ะ ผ่านกลไกที่ซับซ้อนหน่อยชื่อ เอ็น อาร์ เอฟ ทู อะไรแบบนี้ค่ะ คือเหมือนไปเปิดสวิตช์ให้เซลล์สู้กับอนุมูลอิสระได้ดีขึ้น
ๆ อ๋อ มีกระตุ้นระบบป้องกันด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องการอักเสบได้ด้วยนะคะ ซึ่งการอักเสบเนี่ยก็เป็นอีกปัญหาใหญ่ในเบาหวานกับโรคหลอดเลือดเหมือนกันค่ะ
ครับผม ฟังดูนี่ประโยชน์หลายทางเลยนะ ทั้งกันสนิม เปิดเกราะป้องกัน ลดอักเสบ แล้วถ้าเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างไขมัน น้ำตาลในเลือดล่ะครับ คิว เท็น ช่วยได้ไหม
เออมีงานวิจัยชี้ไปทางนั้นนะคะ บางการศึกษาพบว่าอาจจะช่วยปรับสมดุลไขมันได้ แบบลดตัวไม่ดีพวก แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์แล้วก็อาจจะช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ได้ด้วย
ลดตัวร้ายเพิ่มตัวดี
ค่ะ ส่วนเรื่องน้ำตาลก็มีรายงานว่าอาจจะช่วยลดค่าน้ำตาลสะสมหรือ เอช บี เอ วัน ซี ได้
อ๋อ น้ำตาลสะสมที่เป็นค่าเฉลี่ยระยะยาว
ใช่ค่ะ อาจจะเพราะมันไปช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น หรือกลไกอื่น ๆ ค่ะ
แล้วความดันล่ะครับ มีผลด้วยไหมครับ
บางงานวิจัยก็เจอผลนะคะว่าอาจจะช่วยลดความดันโลหิตได้บ้าง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเออการทำงานของหลอดเลือดที่ดีขึ้น ให้มันขยายตัวได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ แต่ทั้งหมดเนี้ยมันมีหลักฐานมายืนยันแน่นหนาแค่ไหนครับหรือยังเป็นแค่ในห้องทดลอง
มีมากกว่าในห้องทดลองค่ะ คือมีการศึกษาในเซลล์ในสัตว์ทดลอง เยอะมาก ซึ่งผลก็สนับสนุนแนวคิดพวกนี้ล่ะค่ะ และที่สำคัญคือมีการศึกษาในคนด้วยแล้วค่ะ
อ้าว มีในคนแล้ว ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ มีการทดลองทางคลินิกในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง หรือคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่แล้ว พอลองให้ คิว เท็น เสริมเข้าไป ขนาดที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ร้อย ถึง สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ผลที่ได้ก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะคะ
ทิศทางดีๆ นี่คือ
ก็อย่างเช่นช่วยลด เอช บี เอ วัน ซี ลดไขมัน แอล ดี แอล ลดความดันโลหิตได้บ้าง หรือบางทีก็เพิ่ม เอช ดี แอล เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในเลือดค่ะ
แต่ว่าผลพวกนี้มันชัดเจนพอที่จะบอกว่า โอ้โห เปลี่ยนการรักษาได้เลยไหมครับ หรือยังไง
อืม นั่นเป็นคำถามที่ดีค่ะ คือผลมันมีแนวโน้มดีจริง ๆ แต่ถ้าถามว่าชัดเจนจนเปลี่ยนแนวทางรักษาหลักได้เลยไหม อาจจะยังค่ะ ยังต้องมีการศึกษาที่ใหญ่ขึ้น ดีขึ้น เพื่อยืนยันผลให้มันชัดเจนกว่านี้ แต่ก็ถือเป็นสัญญาณบวกที่น่าสนใจมากๆสำหรับการดูแลเสริมเข้าไป
ครับ แล้วมีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าจะใช้ โค คิว เท็น
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจและควรรู้ไว้เลยค่ะ คือเรื่องยาลดไขมันกลุ่ม statins
อ๋อ ยาที่คนเป็นเบาหวานหรือโรคหัวใจใช้กันเยอะ
ใช่ค่ะ ยากลุ่มนี้เนี่ยมันมีผลข้างเคียงอย่างหนึ่งคือมันไปลดระดับ โค คิว เท็น ในร่างกายเราได้เหมือนกัน
ๆ เอาจริงเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ากระบวนการที่ร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลกับที่สร้าง โค คิว เท็น เนี่ย มันใช้เอนไซม์บางตัวร่วมกัน พอ statin ไปบล็อกเอนไซม์เพื่อลดคอเลสเตอรอล มันก็เลยบล็อกการสร้าง โค คิว เท็น ไปด้วยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเลยถ้าใช้ยาสแตตินอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มียาอื่นๆ อีกบางตัวที่อาจจะมีผลต่อระดับ โค คิว เท็น ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วเรื่องความปลอดภัยโดยรวมล่ะครับ โค คิว เท็น นี่ปลอดภัยไหม
โดยทั่วไปถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ส่วนใหญ่ทนได้ดี อาจจะมีผลข้างเคียงเล็กๆ น้อยๆ บ้างอย่างคลื่นไส้ ไม่สบายท้อง เบื่ออาหาร ท้องเสีย แต่ไม่ค่อยรุนแรงค่ะ แต่ก็มีข้อจำกัดสำคัญอีกเรื่อง คือเรื่องการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย หรือที่เรียกว่า bioavailability นะคะ
การดูดซึม
ค่ะ มันอาจจะไม่ค่อยแน่นอนเท่ากันในแต่ละคน แล้วก็ขึ้นกับรูปแบบผลิตภัณฑ์ด้วย บวกกับความแตกต่างในการออกแบบงานวิจัยแต่ละชิ้นอีก ก็เลยทำให้การสรุปผลแบบฟันธงยังยากอยู่ค่ะ
สรุปแล้วตอนนี้เราควรมอง โค คิว เท็น ยังไงดีครับ
ก็คงต้องมองว่ามันเป็นตัวช่วยเสริมที่มีศักยภาพนะคะ มีประโยชน์ที่เป็นไปได้ โดยเฉพาะเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องเมตาบอลิซึมของน้ำตาลกับไขมัน แต่ก็ยังไม่ใช่ยาวิเศษ หรือตัวหลักในการรักษา
ครับ ไม่ใช่ตัวหลักแต่เป็นตัวเสริมที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ยังไงการรักษาหลักทั้งคุมอาหาร ออกกำลังกาย ใช้ยาตามแพทย์สั่งยังสำคัญที่สุดค่ะ เรายังต้องการงานวิจัยดีๆ อีกเยอะเพื่อยืนยันประโยชน์ของ คิว เท็น ให้ชัดเจนกว่านี้
ครับผม ชัดเจนครับ ก็น่าคิดนะครับว่าการที่เรากลับมาทำความเข้าใจสารที่ร่างกายสร้างเองแบบ คิว เท็น เนี่ย มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการดูแลสุขภาพองค์รวม ควบคู่ไปกับการรักษามาตรฐานก็ได้นะครับ
หรือภาวะเครียดออกซิเดชันนี้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ใครจะรู้คะ อนาคตมันอาจจะนำไปสู่วิธีป้องกันหรือชะลอโรคเรื้อรังแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงก็ได้นะคะ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ครับ